สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดแนวทางมาเลเลขเด็ดเลขฟรีค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น4สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักหน่วยรองที่2บวกหลักพันรองที่2หลักพันรองที่3บวกหลักหน่วยรองที่3หลักหน่วยรองที่1บวกหลักร้อยรองที่2และหลักพันรองที่3บวกหลัก10รองที่3ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเราเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็นำผลรางวัลของ 3 รางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้า มาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น4คูณ26นะคะ เท่ากับ104ค่ะ หลักพันไม่มีก็ใส่เลข0นะคะ70คูณ49ค่ะ เท่ากับ3430และ79คูณ33ค่ะ เท่ากับ2607ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะก็จะได้เป็น1 0 7 2 4 3และ6ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะก็จะได้เป็น0บวก3เท่ากับ3 2บวก7เท่ากับ9 4บวก4เท่ากับ8และ2บวก0เท่ากับ2ค่ะ เลขเด็ดนะคะที่เราจะให้ไปนั่นคือ01 04 34 30 2607 1072 3982 1082 4194และ6824ค่ะ ในสูตรนี้นะคะก็มีตัวเลขด้วยกันทั้งหมด3รางวัลใหญ่ๆเลยนะคะที่เข้านั่นคือ3982 1082และ4194ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เข้านะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณแนวทางเด็ดให้ก่อนออกในงวดที่3กันยายน2565กับแนวทางเด็ดๆเลขมาเลฟรีค่ะก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะก็จะได้เป็น10คูณ82ค่ะเท่ากับ820หลักพันไม่มีก็ใส่เลข0เช่นเดียวกันค่ะ41คูณ94เท่ากับ 3854 และ 39คูณ82 เท่ากับ 3198 ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะก็จะได้เป็น 5 8 4 1 9 2 3 และ 0 ค่ะ ตัวเลขจาก0นะคะก็จะได้เป็น4บวก3เท่ากับ7 3บวก8เท่ากับ11ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข1ค่ะ0บวก8เท่ากับ8และ3บวก9เท่ากับ12ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข2ค่ะเลขเด็ดคู่ชุดในงวดที่3กันยายนแนวทางนะคะที่เราจะให้ไปก็จะได้เป็น 0820 3854 3198 5841 9230 7182 และ 9265 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเลขเด็ดเลขเต็งเลขเน้นเข้าฟรีมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดค่ะขอเน้นย้ำอีกรอบนะคะทุกอย่างที่คิดไปให้ไปเป็นแนวทางค่ะใครชอบเลขไหนเลือกซื้อได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย